ดีนะครับทุกคนน่าจะคุยกันดีๆนะ
ใช่ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักคุณสักหน่อย
ก็ฝากเนื้อฝากตัว
ออกไปจากเรือนฉันเดี๋ยวนี้นะ
เป็นเพื่อนใหม่อีกสักคนหนึ่งไม่ได้เหรอครับ
ฉันไม่รับเพื่อนเพิ่ม เพื่อนฉันเยอะมากแล้ว พูดดีๆแล้วนะ
พี่เป็นผู้ชายที่วายวุ่น มาจากตระกูลเด็กวัด
อี อย่าเข้ามาเลยนะ
มันขัดสน จนสมบัติมันคงขัด ไปทุกสิ่ง
แล้วเหลือจริง
พี่ไม่มี วาสนา จะหันหน้า พบใคร
ๆบอกว่าอย่าเข้ามาไง
เห็นมีเพียงหนึ่ง
คุณ
จะพึ่งได้
โอ๊ย
คือดวงใจ
อย่า
ยอดหญิง
ยิ่งไม่มีแรงอยู่นะ
เป็นโรคความจนเรื้อรัง ซึ่งหมอ สั่ง ให้เลือด
มาบอกทำไม
เป็นโรคผิว แห้งเหือด มันไม่ เพื่อจะวิ่ง
ขยันจังเลยฮะ
น้องจงสละ โลหิต
บอกว่าอย่าเข้ามาไง
เพื่อให้ ชีวิต กับกลิ่น
พูดดีๆไม่ชอบหรือไงเนี่ยฮะ
อย่าใจจืดใจดำไปเลยนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
ขอฝากตัวเป็นเพื่อนใหม่สักคนหนึ่งนะ
เมื่อเกิดมาเป็น มนุษย์
จับมือ
ของเจ้า อย่าหยุดมานะ จงยึดถือ คำพระ
เดี๋ยวไม่พาไปเที่ยวนะ
ที่มี ธรรมะ ราชพิง จนหรือมี ดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัว ของกรรม มันขัดสน จนซึม
อย่ารังเกียจกันเลยนะครับ
ล้วนเกิดจากกัน
อาม่า
ทุกสิ่ง นี่เราจะไม่ รับปากไอ้เรื่องรัก กับท่าน ขอให้ออกไปนอกชาติ
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง
มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ถ้าหากน้องปอยร้องตะโกน
แต่เสียงก็แห้งอยู่แล้ว
สอนราม โดน ปืนยิง
โอ้โห จะยิงกันเลยเหรอครับ อย่ารังเกียจกันเลยนะ
ไปฉันเดี๋ยวนี้
ผมก็แค่อยากจะ
นี่ รางวัลของคนเล่าเหรอ อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้โห
ไปฉันเดี๋ยวนี้
มือ
เอาแรงมาจากไหนเนี่ย
ตบได้ไหมตบยัง โอ้ย
เฮ้ย
พอได้พอได้
ถึงกับขาอ่อน
มีคนผีนั่นแหละ
ของเขา
อ๋อเหรอ
สลับตัวยังไง